ม่านแบบใหม่นะทุกคน ม่านแบบใหม่แบบสับ แข็งแรงทนทานมาก อันนี้เราจะพาไปดูนกนะคะ นกขนาดใหญ่ ตอนนี้เขามีโดมแล้วนะ ปุ้ยมารอบก่อนเนี่ยเขายังไม่มีโดมกันนกบินออกไปนะคะ วันนี้มีเรียบร้อยแล้ว นี่ธรรมชาติ สวยงามมาก เสือตะโกน อากาศดีนะคะ บรรยากาศสดชื่นเลยทุกคน ทุกคนดูน้อง นี่ นี่ไง ชื่อนกอะไรเนี่ยไม่รู้นะคะทุกคน แล้วนี่มีนกแบบหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะนี่ เต็มไปหมดเลยนะ บินโชว์ด้วย นี่ พรึบพรับ โอ้โห ใดๆ ใดๆ <laughs> เบียร์ เธอดูนี่ โอ้โห มีฮอดบักฮุ่ง ดกซะด้วย นี่ มีนี่นะ หมากหยังเกาะ มะเดื่อ
หมากบักฮุ่ง
มันเป็นมะเดื่อฝรั่งฮะ
หมากบักฮุ่ง
ได้ ออกสื่อ ออกสื่อ นี่นกอะไรเนี่ย น้อง น่ารักจุง นี่มีนกหลายสายพันธุ์มันนะทุกคน นี่ อยู่กันเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวสายพันธุ์ยังไงเดี๋ยวปุ้ยไปถ่ายให้ชมตอนท้ายๆนะคะทุกคน ปุ้ยชอบใบบอนอันนี้มากเลย มันดูสวยงามร่มรื่น แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงเลยนะ นี่กกบักฮุ่งมีทั่ว กกบักฮุ่งมีทั่วพื้นที่เลย บรรยากาศนะคะ ร่มรื่นสดชื่นมาก มานั่งพักได้สบายเลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน นกปรอดหน้านวล ปรอดหัวเหลืองหัวจุก ปรอดแม่ทะ ปรอดหัวสีเขม่า ปรอดสวน อันนี้ไก่ฟ้าพญาลอ ไก่ฟ้าหลังขาว ไก่ฟ้าสีทอง แล้วก็ไก่ป่าตุ้มหูขาวนะคะ
ต้องหาให้เจอนะ
ใช่ใช่ ต้อง น้องอยู่บริเวณแถวๆนี้นะคะ อู้ ไปไวมาก บินข้ามหัวไปเลยว่างั้นน่ะ เออ หน้าขั้วคนเลย เกือบแล้ว <laughs> ขอโทษขออภัยในความโบ๊ะบะ จะโบ๊ะจะบะนะคะ นี่ไง เราเจอแล้ว ตัวนี้น่าจะเป็นไก่ฟ้าพญาลอ กำลังกินอาหารเลยทุกคน นี่ ธรรมชาติที่นี่ก็สวยงามมาก แล้วก็พี่ๆดูนะ ไปสะออนนะ ได้กกบักฮุ่ง คุณดู <laughs> ดูคุณหงนะคะ แสงสว่างมีอยู่ทั่วไปนะ <laughs> คุณหงนะ หลายแฮง แล้วก็ดูเขาจัดสวนไว้นะทุกคน สวยมาก นี่นะคะ สดชื่นเลย โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย